มีเอกสารชิ้นหนึ่งนะฮะที่คนมักจะกล่าวถึงกันมากที่สุดก็คือ เป็นหนังสือความทรงจำนะฮะของกรมหลวงนรินทร์เทวีนะฮะ เจ้าครอกวัดโพ ท่านผู้นี้เป็นพระคณิษฐาของรัชกาลที่หนึ่ง ท่านเนี่ยอยู่ในร่วมสมัยกับพระเจ้าตากนะฮะในเอกสารชิ้นนี้เนี่ยนะครับได้บรรยาย ฉากสุดท้ายภาพสุดท้ายของพระเจ้าตากไว้ว่าอย่างนี้ครับว่าดูพระจริตฟั่นเฟือนเข้า แต่ฆ่ายวนในประวัติศาสตร์บอกว่านะฮะในสมัยพระเจ้าตากเนี่ยท่านฆ่ายวนคนหนึ่งคือองค์เชียงซุน นะฮะองค์เชียงซุนก็เป็นญาติขององค์เชียงสือซึ่งจะกลายมาเป็นจักรพรรดิยารองของเวียดนามในต่อไปเรามาดูเอกสารชิ้นต่อไปนะชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นชิ้นสำคัญมากๆก็คือพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีฉบับพันจันทนุมาตรเจิม เอกสารชิ้นนี้เนี่ยนะฮะ ฉบับพันจันทนุมาตรเนี่ยนะครับก็บอกว่าเหตุพระเจ้าแผ่นดินทรงนั่งกรรมฐานเสียพระสติพระจริตนั้นก็ฟั่นเฟือนไปทีนี้เราไปดูเอกสารของฝรั่งนะฮะที่ผมรวบรวมมาก็คือของบันทึกของบาทหลวงฝรั่งชื่อว่าเมอร์เซียคูเดนะฮะแล้วก็ คนเนี้ยจะถูกอ้างอิงมากที่สุดนะฮะเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่บันทึกบอกว่าพระเจ้าตากนั้นมีพระราชประสงค์จะเป็นพระพุทธเจ้า ในเวลานี้จะต้องถือว่าพระเจ้าตากไม่ใช่มนุษย์ในโลกอีกแล้ว บันทึกของอีกท่านหนึ่งนะฮะก็คือ เจวีเคอร์นิสเป็นนายแพทย์และนักพฤกษศาสตร์ของชาวเยอรมันบอกว่าพระองค์ทรงเชื่อตามหลักศาสนาของชาวสยามว่าสักวันหนึ่งพระองค์จะเป็นพระเจ้าพระองค์เชื่อว่าจะทรงเหาะได้น่าสนใจนะฮะ ข้อมูลของบันทึกของฝรั่งเนี่ยต่างถิ่นต่างที่กัน บอกว่าพระเจ้าตากนั้นปรารถนาจะเป็นพระพุทธเจ้าและจะเหาะได้แต่อาจารย์นิธิครับท่านได้ตีความคำภาษาฝรั่งคำว่า fou เนี่ย FOU ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยในศตวรรษในยุคสมัยของพระเจ้าตากเนี่ยคำคำนี้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าบ้าใช่ไหมมันแปลคล้ายๆกับว่าเป็นอะไรล่ะ เลอะเลือนหรืออะไรไปไม่ถึงกับคำว่าบ้าที่เราใช้คำว่าเป็นคนบ้านะฮะแต่ทีนี้เรามาดูเอกสารต่อไปนะฮะพระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา เอกสารชิ้นนี้เป็นเอกสารที่ เขียนในสมัยรัชกาลที่ 4 ฉบับนี้เนี่ยนะฮะเขียนว่าอย่างนี้ครับว่า เหตุพระเจ้าแผ่นดินทรงนั่งกรรมฐานเสียพระสติพระจริตนั้นก็ฟั่นเฟือนไป มันมีไหมที่จะเขียนว่าพระเจ้าตากเป็นบ้ามันไปปรากฏอยู่ฉบับเดียวฮะคือพระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชา ข้อความในนี้เขียนว่า ขุนแก้วผู้น้องพญาสันจึงทูลกับพญาสันว่าพระเจ้าตากเป็นบ้าถึงเพียงนี้ยังจะยอมเป็นข้าด้วยหรือตอนนี้พระเจ้าตากถูกจับแล้วพระเจ้าตากก็มีตรัสกับพญาสันว่าลูกหลานกูเองคิดว่ากูผิดเป็นบ้าเป็นบอแล้วดังนี้ คำอันนี้มันเป็นนัยยะเขาคล้ายๆกับว่าเป็นบ้าเป็นบออะนะฮะมันเป็นคำพูดที่จะบ่งบอกว่าอะไรอะไม่อยู่กับร่องกับรอยแค่นั้นเองอะมันไม่ถึงกับเป็นบ้าอย่างความหมายที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ไม่มีสติปัญญาเหมือนมนุษย์ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างไรก็ตามต่อให้เขียนบ้านะ มันก็ไม่ได้ไปหมายความว่าเป็นบ้าอย่างที่เราเข้าใจกัน